เอาล่ะท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งกับเกม Rivals โอ้ย Roblox ในแบบ Rivals อีกรอบนะผมก็ไม่แน่ใจว่า เรียบร้อยฮะไป1คิวเรียบร้อยเรื่องนี้เขาหันหลังให้เราทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรามันสุดยอด เรามันพระเจ้าอยู่แล้วพระเจ้าแห่งเกม FPS ไอ้น้อง เรียบร้อยฮะแตกไปอีกหนึ่ง วันมาลิก มา เรียบร้อยฮะ 3-0 ไปน้องเป็นไงอะ ไหนดูดิมันจะเก่งขนาดไหนก็อ้าวเรียบร้อยฮะแล้วเขาชักปลั๊กไปเป็นที่เรียบร้อย ยอมแพ้ให้แก่ตินหน้าผู้นี้ เป็นไงอะ มันพระเจ้าจริง หล่อที่ มาเรามาต่อดีกว่า โอ้ยแล้วเจอเวล40นะเก่งแน่นอนนะคนนี้ แนะนำไปแล้วกันนะ เขาจะเรียกเราเรียกไปแล้วกัน เอาละงั้นเราเปิดมาเราปาระเบิดไปฝั่งนู้นก่อน เรียบร้อยฮะแตกไปหนึ่ง เดทเดทเป็นไงอะเดทไหมอะ เราปาระเบิดฝั่งนี้แล้วกันนะรอบนี้ การดักนะเปิดตัดเลือดได้ เรียบร้อยครับจังหวะนี้โดนลูดครบหมดแม็ก แต่เขาไม่ระวังนะเมื่อกี้เขาน่าจะไม่ได้ยินเสียงเรานะ อ้าวแล้วเขายิงเราไม่ตายนะอีกเม็ดเดียวเอง ไหนไหนไหนแอบอยู่ไหนออกมาสิครับ อ้าวมาฝั่งนี้แล้วโอ้โหไม่เห็น อุ้ยแล้วเขาเอาจริงแล้วไงจังหวะนี้ แต่อย่าให้เราจริงบ้าง แม็ก ลูกเราน่าจะน้อยกว่าเขา โอ้โหลูกเราน้อยกว่าไม่ไหว พลาดเลย แพ้ปะเนี่ยตินนะตินนะไม่เอานะ เรียบร้อยฮะแตกไปอีกหนึ่ง match point จังหวะนี้จะพลาดหรือไม่ พลาดหรือไม่เราจะไม่พลาด เรียบร้อยฮะแตกไปอีกหนึ่ง เรียบร้อยแล้วจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยจะน่าเหมือนเดิม อะไรมาเรียบร้อยมานะเก๊กท่าอย่างหล่อที่เหมือนเดิมนะ ใส่เลยไหมไม่เคยกลัวอยู่แล้วไอ้น้อง2-2 2-2มาเลยหัวได้ก็ได้ไม่มีปัญหาเพื่อนได้ทุกด่าน ถึงปืนเราจะไม่ดีแต่ เราก็ฝีมือไม่ดีเหมือนกันอ้าวเรียบร้อยแล้วเพื่อนเขาชักปลั๊กจังหวะนี้ ไม่ก็เน็ตหลุดนะอาจจะเน็ตหลุดอาจจะเน็ตหลุดเน็ตหลุดอะไรอ่ะ ปืนเขาปืนอะไรอ่ะ โอ้โห RPG บ้าเปล่าวะ ปืนบ้าอะไรวะเนี่ย เพิ่งเคยเจอ โอเคไม่เป็นไรนะเอามี RPG เอ้าหายเกือบตกตายละ ผมว่า ตายไปซะ งั้นเราก็ต้องลุมนะจังหวะนี้ไม่ไหวนะผมอ้าวเรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ย น่าจะเป็นภารกิจนะ โอ้ ตอนนี้เราปล่อยให้เพื่อนเรา เรียบร้อยฮะ และโดนหลอกไปเป็นที่เรียบร้อยนะฝั่งนี้ แหม 2-1นี้มันสบายจริงๆ โอ้ทำไมมันมีปืนมันโกงจังวะปืนนี่เนี่ย นี่กดหมดแม็กเลยเป็นไงอ่ะไม่สังเกตอ่ะ เรียบร้อยฮะแล้วโดนดักยิงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฝั่งนั้น แล้วขึ้น match point ไป อ้าวแล้วเขาตกลงไปเมื่อกี้ โดดตามเลย <laughs> โอเคนะแล้วจบไปอย่างสวยงาม นะขอลองเล่นด้วยหน่อย จะขนาดไหนกันเชียวมาอีกสักตาแล้วกันก่อนจบกัน ไหนดูดิ โอ้แล้วเขาเลือกที่จะเป็นด่านนี้ไม่มีปัญหาเพื่อน จัดมาขอแบบหนักๆนะแพ้ได้นะเราแพ้ได้เราไม่ซีเรียสเรื่องแพ้อยู่แล้ว อุ้ยเร็วจังอะ โคตรเร็วเมื่อกี้ตัวเขา เรียบร้อยฮะและจังหวะนี้เราหันขึ้นไปยิงได้อย่างสวยงามนะ ปึ๊บลบ ไหนว่าเขาแปะไหนละอุ้ย เหมือนเขาปาไฟมานะ ใช่ปะวะอ้าวแล้วเขาไปแอบแล้วแบบไหนอะ อ๋อ นี่ไงน้องเป็นไง แดดมาแล้วก็ยิงนะจังหวะนี้ เฮ้ยกระสุนหมด อ้าวแล้วเขาเจ็บนะจังหวะนี้ลบไป80กว่า แดนมา เข้าหลังแล้วยิงจังหวะนี้นั่งเลยนะจังหวะนี้นั่งรุ่นเลยระยะนี้ เราจะต่อให้สักหน่อยแล้วกันมา ปั๊บปั๊บ เราต่อให้นะไม่เป็นไรถือว่าสนุก ให้เขาได้ซ้อมแล้วกัน เฮ้ย ไม่เป็นไรนะเอาสนุกให้เขาได้เล่นหน่อย ไปเดี๋ยวเรา ไหนไหน ฮึบ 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 ต่อยต่อยต่อย <laughs> มาเดี๋ยวเรามาจบเลยแล้วกันในน้องจังหวะนี้ จบเลย เวลาละ โอ้เราเจ็บกว่านะ เฮ้ยเล่นไปเล่นมาจะแพ้เอานะเฮ้ยตินะตินะ เฮ้ยแล้วเขาเอาจริงแล้วไงจังหวะนี้ เรายังภาษีดีกว่าแต่เราสร้างความมั่นใจให้เขานะแล้วเรามีสิทธิ์แพ้จังหวะนี้ อ๋อเจอละ เล่นที่เดิมเลย เป็นไงอ่ะประมาทตินะเอาแล้วตินะเอาแล้วเจอแมทพอยต์ พอโดนไป50กว่า เรียบร้อยฮะแล้วชนะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> เกือบละไอ้น้องอ่ะถือว่าเป็นวันที่ดี ไปเก๊กหล่อกันเถอะอ้าว บักเลย เอาละก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะท่านผู้ชมเราก็มาเจอกันใหม่ ก็มาอัดสักเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ห่างหายกันนานนะ